สนับสนุนช่วงโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence เบื่อ วันนี้วันหยุดทำอะไรดีนะ อยากกินต้มต้ม ชวนทิชาดีกว่า ทิชาว่างเปล่า กินชาบูไหม
เฮ้ย ได้ดิ เนี่ยอยากกินอยู่พอดีเลย ไปแถวไหนดีอะ
เออจริงๆว่าจะชวนมาทำที่บ้านอะ
โอเค ได้ได้งั้นเดี๋ยวเจอกัน
ฝากซื้อของมาเพิ่มหน่อยสิ เอาหมู ไก่ เนื้อ ไข่ ผักบุ้ง ผักกาด น้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มแซ่บๆนะทิชา
โอเค ได้ได้ได้ เดี๋ยวเจอกัน ว่าแต่นี่แกชวนฉันไปกินหรือแกชวนฉันไปซื้อของให้แกเนี่ย
แจมมาแล้ว ทิชา เข้ามาเลยเข้ามาเลย ภูมิใจในตัวทิชามากเลยนะ วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยอ่ะ เย้
หูย นี่ยิ่งกว่าบุฟเฟ่ต์อีกนะแก
เออทำไมพวกเราจัดเรียงได้สวยขนาดเนี้ยทิชา แล้วก็แม่สีเรือนเหมือนกันนะเนี่ย พอไหมอะทิชาเอาอีกไหม
เดี๋ยวโทรสั่งเลย
โอเค
ฉันไม่ออกไปแล้ว
ได้ <laughs> สุกแล้วไม่ต้องปิดฝาหรอก
ได้แล้ว
กินแล้วนะ อร่อยไหม
ว้าวเลยอ่ะ
นี่ทิชากุ้งกุ้ง
ขอบคุณค่ะ
กุ้งอร่อยมากสดมากเลือกเก่งนะ
อ้า
ดีนะ โอ้โหนี่นะ
อืม แจ
เอ้ยทิชา
ม เออแจมเสื้อเราหมดเลยอ่ะ เย็นนี้ฉันต้องไปปาร์ตี้ต่อด้วยทำไงดีอ่ะ ดูดิ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเลยเรื่องคราบฝังแน่นเนี่ยเราจัดการได้ทิชา ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวทิชาขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อข้างบนใส่เสื้อเราก่อนแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้
โอเค
มาเลย
อ่ะแจมจัดการให้หน่อย
ได้นี่เราใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence สูตรเข้มข้นทิชา อันนี้ใช้ง่ายมากเลยก็แค่แบบว่าเทน้ำยาซักผ้าลงไปในสัดส่วนที่เขาแนะนำเนาะนี่ทิชาแล้วก็คนๆเนาะ
อืมหอมนะแจม
หอมเนาะใช่เราชอบมาก
โอ้ย
นี่แล้วก็เอาผ้าใส่ลงไป
ไปเลย
แช่ไว้สัก10 นาทีนะทิชา
เฮ้ยแจมสะอาดจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ปะนี่คือแค่แช่ไว้เฉยๆนะก็คือคราบออกไปเยอะแล้วอะจากนี้ก็มาแค่ขยี้เบาๆก็เสร็จแล้ว แล้วเขาก็ยังมี Anti-bac นะทิชาที่เป็นตัวที่ช่วยป้องกันคราบสกปรกเนี่ยกลับคืนสู่ใยผ้าขณะซักด้วยซักง่ายซักสะอาดเหมือนใหม่มาก
ดูดิ กลิ่นดีมากอะ <laughs>
ใช่ไหมเพราะว่าเขามีเป็นอันนี้ไงเป็น natural essential oil เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วเขาก็มี 3 กลิ่นให้เลือกนะทิชาสำหรับรุ่นนี้อย่างที่เราใช้ใช่ปะก็เป็น Romantic Violet อันนี้จะเป็นสีม่วง แล้วก็ยังมีสีชมพูนะที่เป็น Luxury Blossom แล้วก็มีสีฟ้าที่เป็น Elegant Blue
หุยมีต้อง3กลิ่นนะเฮ้ยแจมแล้วแบบนี้แจมไปหาซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย
คือเราเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบออกจากบ้านนะช่วงนี้เราก็สั่งออนไลน์อย่างเดียว อันนี้สั่งมาจาก ethailandbest.com นะสั่งง่ายส่งไวไม่ต้องขับรถไปซื้อเองอะ่ะแล้วก็ในเว็บเขายังมีอีกหลายสูตรให้เลือกใช้นะที่เราเล็งไว้เดี๋ยวจะซื้อครั้งหน้าก็มีผลิตภัณฑ์ซักผ้าสำหรับชุดชั้นในที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยหรือใครเนี่ยที่ถนัดซักเครื่องใช่ปะเขาก็มีผลิตภัณฑ์ซักผ้าสำหรับเครื่องซักผ้าใช้ได้ทั้งฝาบนแล้วก็ฝาหน้าเลยนะแล้วก็ที่สำคัญน่ะผลิตภัณฑ์ Essence เนี่ยเขามีทั้งชนิดน้ำแล้วก็ชนิดผงด้วย
มีหลายสูตรให้เลือกแบบนี้ดีเลยเดี๋ยวทิชาจะสั่งซื้อมาใช้บ้างนะ
ซักเสร็จแล้ว รอตากทิชา
ผ้าก็หอมคราบก็หายเจ๋งอะแจม
ใช่รออีกแป๊บหนึ่งเนี่ยผ้าไม่ค่อยหนาเดี๋ยวแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว
โอเคงั้นเราไปกินต่อกันดีกว่า
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีมาก
ยัง ไม่อิ่มเลยอ่ะเมื่อกี้ซักผ้าไป10
ใช่ป่ะ
นาทีใช่ไหมโอ้โหย่อยมาแล้วไปเถอะ
เออ รู้สึกว่าย่อยแล้วเหมือนกันไปกินกัน <laughs>